คลิปนี้นะครับจะพามาชม ที่ดินเงินผ่อนนะครับเป็นที่ดินที่อยู่ติดกับตัวหมู่บ้านนะครับอยู่ใกล้กับ ตัวเมืองโคราชมาแค่ 24 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ ครับสวัสดีครับพบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับคลิปนี้นะครับจะพามาชม ที่ดินเงินผ่อนนะครับเป็นที่ดินที่อยู่ติดกับตัวหมู่บ้านนะครับอยู่ใกล้กับ ตัวเมืองโคราชมาแค่ 24 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ แปลงที่จะพามาชมในวันนี้นะครับจะอยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองประดู่หมู่ที่ 10นะครับตำบลสำโรงอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งตำแหน่งที่ตั้งของแปลงที่ดินนะครับก็จะอยู่ห่างจากถนนคอนกรีตจุดที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้นะครับเข้าไปอีกประมาณสัก 50 เมตรแค่นั้นเองนะเนื้อที่ 2 ไร่ 56 ตารางวานะครับบริเวณนี้จะมีทั้งหมด 9 แปลงด้วยกันนะครับวันนี้จะมานำเสนอ1แปลงนะครับเจ้าของต้องการขายเป็นเงินผ่อนนะครับผ่อนได้ 5 ปีนะครับหรือว่า 60 งวดนะครับไม่มีดอกเบี้ยสามารถทำสัญญาจ่ายงวดแรกเข้าใช้พื้นที่ได้เลยนะครับพื้นที่บริเวณรอบๆนะครับก็จะเป็นตัวหมู่บ้านนะครับ ที่ดินของเราจะเป็นที่สูงนะครับอยู่สูง ระดับเดียวกับถนนด้านหน้าเลยนะครับฝั่งตรงกันข้ามก็จะเป็น บ้านฝรั่งนะครับแล้วก็จะมีบ้านของชาวบ้านในหมู่บ้านนะครับ เข้าออกได้หลายช่องทางนะครับ เป็นเขตติดต่อกับตำบลกำปังของอำเภอโนนไทยนะครับ ไปยังอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ห่างจากถนนวงแหวนรอบเมืองหมายเลข 290 มาแค่ 9 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปชมแปลงที่ดินที่จะมานำเสนอวันนี้ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะเป็นที่ มีการรังวัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ด้านใน มีเพื่อนบ้านอยู่ด้านในด้วยนะครับสำหรับถนนหน้าแปลงที่ดิน ก็จะเป็นถนนลูกรังอยู่นะครับ ถนนกว้าง 6 เมตรนะครับ ถนนกว้างๆแบบนี้เลย ไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าก็จะอยู่ห่างจากตำแหน่งแปลงของเราไปก็ประมาณ ไม่เกิน 140 เมตรนะครับ สามารถขยายเขตไฟฟ้าได้ฟรีนะครับ กรณีมีบ้านเลขที่ สามารถที่จะขอ ขยายเขตไฟฟ้าเข้ามายัง บ้านของเราได้นะครับ การขอขยายเขตไฟฟ้านะครับ ทางการไฟฟ้าก็จะมี งบประมาณนะครับ ในการขยายเขตให้ 140 เมตรแรก ฟรีด้วยนะครับ นี่นะฮะ พื้นที่บริเวณนี้นะครับมีทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับ วันนี้จะมานำเสนอแปลง 2 ไร่ เป็นแปลงหมายเลข 8 นะครับ อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับบ้านของเพื่อนบ้านเลยนะครับ ฝั่งตรงกันข้ามกับแปลงของเรา จะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะครับ ด้านนี้จะเป็นถนนสาธารณะนะครับ ไปจนถึงเสาไฟฟ้าด้านนู้นเลยนะครับ มีไฟฟ้ามีประปาด้านนู้นนะครับ ของเราจะมีเพื่อนบ้านอยู่ด้วยนะครับ จุดเริ่มต้นของเรานะครับ เริ่มจากเสาแดงด้านหน้านะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ อาจจะหันหน้ามาทางทิศใต้นะครับ มีหน้ากว้างติดถนนสาธารณะ เส้นนี้นะครับอยู่ที่ 35 เมตร ยาว 113 เมตรเลยนะครับ ในเขตพื้นที่บ้านหนองประดู่นะครับตำบลสำโรงอำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา อยู่ค่อนข้างไกลจากตัวอำเภอนะครับ ไกลตัวอำเภอนี่ประมาณสัก 20 กิโลเมตร ข้อดีของแปลงนี้คืออยู่ใกล้กับตัวเมืองโคราช แค่ 24 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ จุดเริ่มต้นของเรานะครับ อาจจะอยู่บริเวณ ฝั่งตรงกันข้ามกับบ้านของเพื่อนบ้านด้านนู้นเลยนะครับ ภายในแปลงที่ดิน ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ อยู่ 3 ต้นนะครับ เป็นต้นมะขามนะครับ อยู่ 3 ต้นนะครับ ฝั่งตรงกันข้ามก็จะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านก็จะ มีเลี้ยงวัวนะครับ เลี้ยงวัวแล้วก็ทำการเกษตร เป็นที่ดินที่แบ่งขายนะครับ แบ่งขายเงินผ่อน นี่นะฮะจุดเริ่มต้นของเราจะอยู่หน้าบ้านตรงนี้เลยนะครับ ยาวจากเสาคอนกรีตด้านนี้นะครับ ไปจนถึงเสาด้านนู้นนะครับ ฝั่งตรงกันข้ามเป็นบ้านของเพื่อนบ้าน ที่ดินของเราจะเป็นแปลงนี้นะครับ ยาวตรงไปจนถึงด้านหลังเนี่ยอยู่ที่113 เมตรเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หันหน้ามาทางทิศใต้นะครับ พื้นที่บริเวณนี้ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล183 เมตรเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ พาไปเดินชมภายในแปลงที่ดิน นี่นะฮะจะเห็นได้ว่า ลักษณะของที่ดิน จะเป็นที่สูงนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะสโลปลงไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่สูงนะครับ มีต้นมะขามใหญ่ อยู่2ต้นนะครับโซนด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายอีก1ต้นนะครับเป็นมะขามต้นค่อนข้างใหญ่ เป็นมะขามเปรี้ยวนะครับ ราคานะครับ ขายยกแปลงนะครับ 800,000 บาทเนื้อที่2ไร่กับอีก56 ตารางวานะครับ นี่นะครับจะเป็นลักษณะของ ภายในแปลงที่ดินนะครับแนวเขตที่ดินชัดเจนนะครับมีการ รังวัดนะครับ ปั้นแนวเขตแดนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับถนนก็ จะเป็นถนนสาธารณะ ทางด้านทิศใต้นะครับถนนกว้าง 6 เมตรเลยนะครับเป็นถนนลูกรังอย่างดีนะครับมีชาวบ้านสัญจรผ่านไปมาเป็นประจำด้านหลังก็จะเป็นบ้านสวนของเพื่อนบ้านนะครับมองเห็นบ้านสวนของเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆนะครับ ตำแหน่งที่ตั้งของแปลงที่ดินนะจะอยู่เป็นทางผ่านหลายๆหมู่บ้านนะครับทางเข้าแปลงที่ดินของเรานะครับก็จะผ่านมายังหลายหมู่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านกระเสียว บ้าน หนองแวงนะครับมาบ้านกระเสียวบ้านหนองแวงบ้านจอกนะครับ บ้านซาด นี่นะราคา 800,000 บาทนะครับได้โฉนด2ไร่กับอีก56ตารางวานะครับเป็นที่ดินเงินผ่อนนะครับเจ้าของให้ผ่อนได้60งวด งวดละ 13,333 บาทนะครับ คิดแค่2ไร่เต็มๆนะครับเป็นโฉนดคุดแดง นี่ฮะบ้านฝรั่งด้านนู้นนะครับที่ผม พาเดินชมเมื่อสักครู่นี้นะครับฝั่งตรงกันข้ามจะเป็นถนน คอนกรีตนะครับ เป็นถนนคอนกรีตขนาด2ช่องจราจร ของเราจะห่างจากถนนคอนกรีตมาไม่ไกลนะครับประมาณ 50-60 เมตรแค่นั้นเอง นี่นะฮะพื้นที่บริเวณนี้ เหมาะสำหรับผ่อนเก็บไว้ทำบ้านสวนนะครับ เก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติได้นะครับเจ้าของให้ผ่อนได้ยาวๆนะครับผ่อนได้ถึง60 งวดนะครับหรือว่า5 ปีนะครับไม่มีดอกเบี้ยด้วยนะครับ เป็นเขตติดต่อกับตำบลกำปังและ อำเภอเมืองด้วยนะครับไปบ้านหนองยางรักนะครับไปบ้าน โคกสูงได้นะครับ ซึ่งถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมานะครับหมายเลข290เนี่ยก็จะ เป็นถนนวงแหวนค่อนข้างยาวนะครับ เชื่อมระหว่างอำเภอหลายๆอำเภอในตัวเมืองโคราชนะครับ ตำแหน่งที่ตั้งแปลงของเราก็จะอยู่ห่างจาก ถนนวงแหวนนะครับเข้ามาแค่ 9 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับเป็นถนนลาดยางนะครับเป็นถนนลาดยาง ตลอดเส้นทางเลยนะครับ จะมีถนนคอนกรีตแค่ระยะทางสั้นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมแนวเขตด้านท้ายของแปลงนะครับแปลงนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่อนข้างสวยเลยนะครับ หน้ากว้าง 35 เมตรนะครับยาว ไปจนถึง แนวเขตด้านหลังโน้นนะครับ จากหน้ามาถึงหลังก็อยู่ที่ประมาณ 113 เมตร เดินทางไปยังอำเภอขามทะเลสอก็ไม่ไกลนะครับห่างจากวงเวียน หนองสวงอำเภอขามทะเลสอเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 16 กิโลเมตรนะครับ ไปตัวอำเภอโนนไทยก็จะไกลหน่อยนะครับประมาณ 20 กิโลเมตร ข้อดีของแปลงนี้คือ อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับไม่ไกลนะครับประมาณ 24 กิโลเมตร ตลาดเซฟวันโคราชมาจนถึงแปลงที่ดินของเราจะอยู่ที่ 26 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ ถนนบายพาสนะครับ204 ทางเลี่ยงเมืองโคราชนะครับห่างจากนี้ไป 16 กิโลเมตร นี่นะจะเป็นแนวเขตแดนด้านหลังของเรานะครับ ยาวไปจนถึงเสาคอนกรีตด้านนู้นเลยนะครับแนวเขตที่ดินชัดเจน ด้านหลังจะมีต้นมะขามใหญ่แบบนี้นะครับ อยู่โซนด้านท้ายของแปลงที่ดินของเรา นี่นะฮะ ลักษณะของดินนะครับก็จะเป็นดินร่วนปนทราย สีออกดำแดงแบบนี้นะครับดินดีนะครับดินไม่เค็ม เหมาะสำหรับ ทำสวนป่าสร้างบ้านสวนนะครับทำเป็นปลูกป่าปลูกต้นไม้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ทำเป็นสวนผลไม้ก็ได้นะครับปลูกผลไม้ได้นะครับ ขุดสระสักลูกนึงนะครับนำดินมาถม สร้างบ้านสวนได้นะครับเลี้ยงปลา ขุดสระเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งได้นะครับ เนื้อที่ค่อนข้างกว้างนะครับ2ไร่กับอีก56 ตารางวา เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแปลงนี้เป็น โฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่2ไร่56 ตารางวาเจ้าของต้องการขายเงินผ่อน เดือนละ 13,333 บาทนะครับ ผ่อนได้60 งวดนะครับราคายกแปลงอยู่ที่ 800,000 บาท ไม่มีเงินดาวไม่มีดอกเบี้ยนะครับผ่อนกันยาวๆได้เลย เหมาะสำหรับท่านที่มีกำลังนะครับอยากจะผ่อนที่ดินเก็บไว้ สร้างบ้านสวนนะครับ อยากจะมีที่ดินสำหรับ เก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติให้ลูกหลานนะครับในเขตพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานะครับแนะนำที่ดินแปลงนี้นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ